ทารก การได้เห็นทารกในความฝันหมายถึงความบริสุทธิ์ความอบอุ่นและการเริ่มต้นใหม่ ทารกเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งในตัวเองที่บริสุทธิ์เปราะบางทำอะไรไม่ถูกและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากคุณฝันว่าลูกน้อยของคุณกำลังหัวเราะเยาะคุณแสดงว่าคุณกำลังมีความสุขอย่างแท้จริง คุณไม่ขออะไรมากมายเพื่อให้คุณมีความสุข การพบทารกในความฝันหมายความว่าคุณรับรู้ถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ หากคุณฝันว่าลืมว่ามีลูกแสดงว่าคุณกำลังพยายามซ่อนช่องโหว่ของตัวเอง คุณไม่ต้องการแบ่งปันจุดอ่อนของคุณกับผู้อื่น หรือการลืมทารกหมายถึงด้านของตัวเองที่ถูกทอดทิ้งหรือถูกทิ้งเนื่องจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของชีวิต ความฝันสามารถใช้เป็นเครื่องเตือนใจว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกความสนใจงานอดิเรกหรือโครงการเก่าๆเหล่านั้นใหม่ความฝันในการอุ้มทารกนั้นคล้ายกับการถือครองช่วงแรกๆของชีวิตซึ่งคุณรู้สึกว่าต้องพึ่งพาและต้องการมากขึ้น ความฝันที่จะไปโรงพยาบาลเพื่อมีลูกแสดงถึงปัญหาการพึ่งพาอาศัยกันและความปรารถนาที่จะดูแลอย่างเต็มที่ บางทีคุณกำลังพยายามหลีกหนีความรับผิดชอบบางอย่าง หากคุณกำลังตั้งครรภ์ในชีวิตจริงการตีความที่ตรงกว่านั้นอาจหมายความว่าคุณกำลังมีความวิตกกังวลที่จะต้องไปโรงพยาบาลเมื่อถึงเวลา การฝันถึงทารกที่ร้องไห้เป็นสัญลักษณ์ของตัวคุณเองที่สูญเสียความสนใจและจำเป็นต้องได้รับการเลี้ยงดู หรือบ่งบอกถึงเป้าหมายที่ไม่บรรลุผลและชีวิตที่ขาด หากคุณฝันว่าลูกน้อยของคุณถูกเพิกเฉยนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเองมากพอ คุณไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากศักยภาพของคุณ อีกทางหนึ่งความฝันนี้อาจแสดงถึงความกลัวของลูกและความสามารถของคุณในการปกป้องและสนับสนุนบุตรหลานของคุณ การฝันถึงทารกที่หิวโหยบ่งบอกถึงการพึ่งพาบุคคลอื่น คุณกำลังประสบกับการขาดชีวิตที่ต้องการความสนใจและความพึงพอใจในทันที การเห็นตัวเองหรือใครบางคนเป็นทารกในความฝันหมายถึงความปรารถนาที่จะได้รับการดูแลและเลี้ยงดู หรือความฝันอาจหมายความว่าคุณหรือใครบางคนกำลังทำตัวยังไม่บรรลุนิติภาวะ ความฝันที่ลูกน้อยของคุณเดินหรือเต้นรำหมายถึงศักยภาพและความเป็นไปได้ที่ชีวิตได้ช่วยไว้สำหรับคุณ อนาคตดูสดใสความฝันอาจเปรียบได้กับการที่คุณต้องก้าวเดินในความสัมพันธ์ไปสู่เป้าหมายโครงการงานหรืออะไรก็ตามที่คุณทำ หากคุณมีลูกในชีวิตจริงความฝันของคุณสะท้อนถึงความหวังของคุณที่มีต่อทารกคนนั้น การฝันถึงทารกตัวเล็กๆเป็นสัญลักษณ์ของการหมดหนทางและความกลัวที่จะทำให้คนอื่นตระหนักถึงจุดอ่อนและความไร้ความสามารถของคุณ คุณอาจกลัวที่จะขอความช่วยเหลือและด้วยเหตุนี้คุณจึงมักจะจัดการกับปัญหาด้วยตัวเอง การเห็นทารกที่ตายแล้วในความฝันเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดของบางสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของคุณ การฝันว่าจะแทงทารกที่ตายแล้วด้วยจมูกหมายความว่าคุณไม่ยอมย้ายไปสู่ช่วงชีวิตใหม่ คุณกำลังยึดติดกับอดีตที่ตายแล้ว การฝันว่าได้แช่ลูกน้อยของคุณในน้ำหมายถึงการกลับมา คุณกำลังกลับสู่ยุคแห่งความกังวลและความรับผิดชอบ หรือสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ฉันนึกถึงเมื่อทารกอยู่ในโซนที่สะดวกสบายกับทารกในครรภ์ในความเป็นจริงหญิงตั้งครรภ์บางคนถึงกับคลอดลูกในสระว่ายน้ำเพราะสภาพแวดล้อมใต้น้ำเลียนแบบสภาพแวดล้อมของมดลูก เป็นเรื่องน่าตกใจไม่น้อยสำหรับเด็กทารกที่มาที่โลก ดังนั้นบางทีความฝันอาจหมายถึงการค้นหาเขตสบายๆของตัวเอง ความฝันที่จะช่วยทารกที่จมน้ำหมายถึงการปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอและขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ความฝันที่จะมีลูกจากเชื้อชาติอื่นหรือรับเลี้ยงเด็กหมายถึงการยอมรับและยอมรับความแตกต่างทางกายภาพของผู้อื่น ทุกคนเริ่มต้นจากการเป็นเด็กทารกที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสา การได้เห็นทารกที่ชั่วร้ายหรือชั่วร้ายในความฝันหมายความว่าคุณกลัวหรือกลัวโครงการใหม่ที่คุณกำลังทำอยู่ คุณอาจทำมากกว่าที่คุณสามารถจ่ายได้ หากลูกน้อยของคุณฝันว่าเขามีตาที่สามที่ด้านหลังศีรษะนั่นหมายความว่าถูกจับได้ คุณกำลังทำตัวไม่ใส่ใจเมื่อคุณคิดว่าคุณไม่เห็น